อันนี้ combo ใครในไลฟ์วันนั้นโหดมากนะครับเลออนเคส760 เลเวลนะครับ เจอกับตัวนี้เลยนะครับเชลเตอร์เด็กนะครับ เชลเตอร์เด็กก็แพ้สปินไปนะครับ ต่อมาเจอกับวานเวฟนะครับ เลออนเคสโอเวอร์ออกไปนะครับ ต่อมาเจอกับโกเลมล็อกเลยนะครับ เลออนเคสแพ้สปินไปนะครับ ต่อมาเจอกับของใหม่ไนเมล960นิดเดิล เรียบร้อยครับแพ้สปินไนเมลไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลออนเคส760เลเวลนะ